นี่ความวุ่นวายข้าวสู่ป่าสู่เขาครับ
เออนี่นี่พี่นุเรียกนี่เรียกฟังนี่
โอ้ช่วยหนูนะ
เออสวยมาก โอ้ย
ฐานยิ่งฐานยิ่งครับกิ่งบีป้านี่แม่ยายแม่ยาย แม่ยายเคล็ดเอวอยู่เดินรถเว้ยวันนี้
แม่อยู่รองั้นก็ได้เราไม่ขึ้นแล้วเราเดินดูเรื่อยๆ
เออ เออครับ บนกิ่งกับบนกิ่ง บนฐานยิ่ง
แม่รองั้นแหละ ถ้ามันยืนตรงต้นไม้นั้นก็ได้
ครับ ครับหมา
รอก่อนเดี๋ยวเราดู
ต้นไม้ครับ
ว่าไม้ด่างครับ
มาไม้ดงไม้ดังมาเป็นเจอพายุพญาจงอางนะครับ
อะไรต้นใหญ่ แก้วหน้ามาได้เท่าไหร่เอาไปเลย เออเอาไปจ้ะ
ครับไล่คนละขึ้นมาไล่คนนะครับ
ใช่ไงนั่นน่ะเป็นหมุดก็ที่มอง ขุดไปเลยนิ้วได้เท่าไหร่เอาไป
อันนี้พญาอยู่จงอาง
เฮ้ยเอาผ้ามาเพีย
ไหน
เหมียวมาเอาผ้าที่พี่ เออเขาเรียกแก้วหน้าม้าเนี่ย
ถ้าไปให้ผิดผิดของเขาขายไม่ได้แล้ว
อุ้ย พี่นุก็ส่งให้หลานส่งเดช
ในร้านรับอ่ะ
เจ๊เดินขึ้นไปดูบนดอนนู่น
สามใบไหม
เออมีกล้วย เออ เออมีกล้วยด่างกล้วยอะไรไหมพี่นุนะ
อืม
เจ๊เดินขึ้นไปดูดิมันตรงนั้นมันอากาศมันเย็นมันน่าจะมี
นั่นเลยหลังหลังปอกกล้วยอันเลยแต่ว่ามีทอนไม้อันเท้าช้าง
มันด่างมันด่างแล้วกล้วยป่า แล้วมันเป็นกล้วยด่างปะล่ะ นี่ไม้สอนได้
ฮะ ช่วงน่าจะรำเล่นเลย
นี่ นี่
นี่โควิดมา สูดบรรยากาศบนเขามั้งนะครับ
พี่มิกพี่มิกนูดไลฟ์สดอีกแล้วนี่
งั้นเราสเสร็จแล้วนี่ลุงเงื้อ เอาแล้วครับเมียครับทำมันแล้วครับ นุ่มไม่ใหญ่ก็ได้แล้วอันนี้อะไร จงอาง
จงอาง
จงอางจงอาง วางอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ไหมกวนยางนี่
เร็ว เร็วน้องไม่ต้องขึ้นไป
ยิงเต้นเลย
อืมมัน ยังความสมบูรณ์อยู่เลยครับ ขี้ยางขี้ยางนะครับ
บ้าเขาเป็นฟาร์มอยู่เอ๊ะอย่ามายกอ้อ
นั่นน่ะก็ประกาศอยู่นั่นน่ะมีอะไรติดอยู่
มีป้ายติดอยู่
เออไปเข้าไปเลยนะครับ
ติดแล้วอ่อนป้ายไอ้นั่นในตรงนั้นน่ะ
ครับถอนไม้ครับมาหาเจอ ไม่รู้อะไรนะครับเขามีป้ายติดอยู่นะครับ เข้ามาเลย อ่าเขาเขียนติดไว้นะครับที่ต้นไม้นี้นะครับ
นั่นหมายอันเดียวลองถุมไว้กี่สักปีสองปีเอาไปคมเห็นเลย
อืมครับ เขาเขียนติดไว้ พื้นที่แปลงนี้ห้าม บุกรุก ห้ามปลูก อ่าพ่นไม้ อา สิ้นห้าง ผู้ใดฝ่าฝืนละเมิดการ ตามกฎหมายนะครับ ครับ อ่าหน่วย สอดอหกนะครับ คลองถาไม้แดง หน้าเป็นไม้เทือนนะครับผมก็ไม่รู้นะครับไม่มีความรู้ ครับเข้ามาติดไว้นะครับ ครับผม ไอ้ตอนนู้นบองหนึ่งกันนะครับ น่าจะเป็นไม้เทือนปลาข้าวไปเลยปลาข้าวไปเลย นะครับปลาข้าวไปเลย โอ้ย ครับลื่นลื่นลื่นครับอ่านี่กันครับ ไม้ หลายปีแล้วแล้วก็ต้องใส่นะครับ อ๋อนี่บองหนึ่งกันกับ นั่นบองหนึ่งกัน ครับนี่ นี่โควิดนะครับนี่ความวุ่นวาย จากในเมือง มา สู่ ป่าสู่เข้ามั่งนะครับ โอ้ย <laughs> ครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นไม้ชุดเดียวกันนะครับ เป็นบองย่อยนะครับ นะ ก็มีใบติดไว้เลยนะครับ น่าจะใช้ใช้เลยครับใช้เลยนะเป็นชุดเดียวกันนะครับ ห้ามปลูกสร้างนะครับตรงนี้ห้ามปลูกสร้างอะไรนะครับ น้ำต่ำกินก่อนตอนนี้นะครับยังอยู่ในโรงแรมจะอยู่ในคดีความนะครับ ยังไม่ประกาศ ให้ทำนะครับ อืมปีไม้นะครับ โอ้ย บรรยากาศสดชื่นครับเหนื่อยครับขึ้นมา สุดหายใจได้เต็มปอดนะครับ โอเคครับจะเจอกันได้ครับกับกับ กับผมนะครับ ดนุพลนะครับวันนี้ก็พามาเลยธรรมชาติ มาเที่ยวบนกิ่งบนฐานยิ่งนะครับ ปันเปลือยเจอเจอกันได้นะครับเอานี่เลยเลยป้าไว้แล้วนะครับ มีเสียงนกนะครับเสียงจิ้งหรีดเรไร ครับผม
เอ่อ เอาผมแกว่ามันขวดข้างนี่ยังเลย
อืมช่วยดอกช่วยเออครับ
นี่ถ้าไปลงข้างดินมันจะ
ห้ามด้วยนะ
ด้วยวันนี้มันจะขึ้นข้อโคนมันยิงได้ผมลงพุ่งโคนตรงนี้
อืม
ถ้ายืนบนป่าหญ้าน้องจะไม่ลื่น
นี่น้ำมันดอกไม่ใช่รู้นี่
อืม
ขอเที่ยวว่านี่ยาจุ่มลังแล้วแต่มัน
เดินพยายามเหยียบหญ้าไว้
นั่น
ก็ตัวนี้กิน แต่ต้มนะ
อืม
เอา
ติดติดติดแต่ติดดินแบบนั้นไม่รู้เลย
เดิน
ข้างข้าวดำครับก็ยักครับข้างข้าวดำ
เต้นไปเลยมา
มันตัวใหญ่มันไม่เหมือน
เห็นดอกครับเห็นดอกเห็นดอกนี้เลยเลยเลยรูดอกมันจะขึ้นสูงนะครับนี่ดอกนี้ครับเป็นรูปข้างข้าวเลย
นี่มันเห็นดอกไม่ใช่รู้
มันลมตั้งเลยมันก็ลมไหมฮะไม่จะพาเราลม
ข้างข้าวดำครับ
เราเดินทางนี้เดินทางนี้
อืม สองตอนกับเป็นนูซ้ำ
ก็
ซ้ำครับ มันอยู่เป็นคอนะครับ
ยกขาสูงๆนะ
ฮะ
น้องบอกว่าอย่าอย่าบอกว่าอย่า
วันนี้เดิน
เอาเลยพอแล้วผมเลย
โน่เรียกพี่เอเรา
พอแล้ว
อะไร
นู่นเรียกเราเลยแล้วนู่น
อะไรอีกอะ
เออไปพูดได้มันนี่
อะไร
ริมคลองมีแหละตั้งในปลาหนุ่ย
อยู่ไปบนนี้เลยบนนี้ไปนู่น เอาไปอยู่ที่หนามคนไป มันบอกว่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราโทรมาตอนเย็นนะเมื่อวานนะนะตกลงแล้ว
เห็นไหมไม่เห็นไม่เห็น
สองรอบแล้วสองรอบแล้ว
ลื่นเลย
ทื่อไปเลย
เดือดอ่ะ
ไม่ไม่
ตื้อเร็ว
เดี๋ยวจะลงก่อน
กูเรียกให้มาขุดตรงนี้ไง
นั่นพี่นุ
อะไร
ทำไมมันด่างสีขาวมัน
ไม่ได้หรอไม่ใช่ ไม่แค่เลยกูเรียกมันมาขุดตรงนี้เลยไอ้พี่นุขุด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่เอาเอาไพ่ไม่นุขุดดิ
ต้นอะไรอ่ะ
ข้างขาวดำ
เนี่ยข้างขาวดำ
นี่กันเหรอ
เออ
บอกว่าเมื่อวานน่ะกูบอกมันว่าเมื่อวานน่ะกูจะขึ้นมัน
มึงดูพี่นุกำลังถ่ายวิดีโอเลยติดกูเปล่าวะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
พี่นุ
ช่างมันแหละ
พี่เอาเอาโทรศัพท์น้องไปด้วย ไม่เอาไป
พอแล้วแหละพี่เอ๋ว่าข้างข้าวดำใครจะเอาอีกอะ
เอาเลย
เอา
เอาไปเลย
เอาเอาก็เอา
ต้นอะไรอ่ะ
นิ้วแกวกให้มันดิ เอาเก็บก่อนดิขุดให้หน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวขุดให้
ขุดต้องติดดิน
ครับ ถ้าไม่ใช้โควินนะครับขึ้นไม่รถนะครับ ไททันไททันกับผม นะครับเลตัวโควินนะครับนี่เห็นไหม นี่ แมนซิตครับ อ่าดีว่าที่เป็นโควินนะครับ เต็มรถแล้วครับ นี่ได้ได้มั่งนะครับ
โน่หลังเลย
อืม
โน่หลังเลย
นี่
หลังเต้น
หวาอยู่
มัน เต้นเต้นท้องได้ไหม
สองอะไร
ท้องวิชาต้องดึงเต้นนะ
ได้
หลังเลย
เออ
เดี๋ยว มาให้แกเดินสวดมนต์แล้วก็ดึงหลังเต้นเดินเต้นไม่ต่อย
นั่นน่ะ
เมื่อก่อนเคยแล้วว่าแกสวดขาท่าถึงดึงหลังเต้นนั่นแหลนแกใต้
ไอ้นี่
ลงเวทเราอะ ทองทองขาท่าทั้งเต้นไม่ครบวะพอช่วยร้อนเลยถุมหลังเต้นเลยเจอ
ข้างข้าวดำ กับพญาจงอางแล้วก็ซาเน่จันนะครับ
ได้ข้างหลังเต็มหมดเลยลูก
เต็มหมดเลยครับ
มาเองมาเดี๋ยวฝนจะลงอ่ะ
น้ำไหลเลยหนู ถ้าไม่กูวินเม็ดชิดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ตอนเรียนดังอย่างนี้ต้นไหนกันนะเรียนดัง
เดี๋ยวล้ม ไม่แม่ถือไป
ไม่อยากไปลงตรงนู้นตรงที่ว่าต้นท่อมก็ตรง
ใช่ก็
ตรงที่ว่าเชื่อมต่อกับต้น
จะดูเหรออย่าไปดูเหรอไปนะ
ต้นอะไรนี่
ที่ไปดูเหรอไปนะ
เป็นในนั่นไงเป็นลำธารตรงที่ต้นตอตรงนั้น
ไปดูไปอ่ะดับเครื่องก่อนนะ
ลำธารอ่ะ
ไม่ใช่รีบ
มันต้องมีต้นไม้ที่แบบนั้น
เค
โฟวินเท่านั้นนะครับที่ขึ้นรถลงรถนะครับ
โอ้ยเจอน้องเพื่อนหมดแล้ว
นี่ครับไม่ต้องบอกพี่รู้ครับน้อง
ปล่อยปิดปิดปิดมือ
ครับผม
เออมันยืนมงเลยโอ้โหถ่ายรูปอยู่นู่นเดี๋ยวเหลามันเบรกไม่กินเหลามันชนที่ลูกเดี๋ยววิ่งทันโดนเลย
โฟวินนะครับเพราะว่าขึ้นลงต้องใช้โฟวินนะครับนี่ครับเผื่อนสี่ล้อนะครับ ใส่ตั้นใส่ตั้นครับ ใส่ตั้นและลาวนะครับ ลงมาแล้วครับนี่ นี่ นี่
งูหาอะไรแล้วตึงก็ต้องวิ่งตามเลยเรื่อยๆดิ ไม่ใช่ใบตามันบังอยู่พี่นุ๊ก
เออมันไม่ช่วย
แต่นี่ที่ถึงไม่ดูใส่ให้มา แม่บอกเลยว่าแม่บอกเลย จอดเลยจอดเลย ง่วงง่วง จอดจอดง่วง เออพี่คุย
ไหน
ไม่ไม่ไปนั่งคนด้วย
ไปเร็วไปเร็ว
ไม่กว่าท้ายอ่ะน้องน้องไปนั่งหน้ายาย
ไม่มี แล้ว
ไปนั่งหน้ากับยายไปด้า
ไปนั่งหน้า
ไม่ได้เดี๋ยวลน
โอเค
โอเคเลย
มึงรอดเปล่ามึงไปนั่งไหนที่มึง
มึงไปอยู่วางขาแม่น้อง
เฮ้ย เฮ้ยมันนั่ง
เออนั่งมาเลยครับมันอยากนั่ง
เอานั่งเอานั่ง
เออ
ไปพี่นุจับแน่นๆเออพี่เกะตก
วางขาอยู่ไป
เฮ้ยโทรศัพท์น้อง
กันพี่นุเออ
เออไม่เบอร์
นั่งหน้าจอแตกอะเธอ
จับแน่นๆนะเอมันยึกยักนะ
แกเบาๆนะไม่หล่นในใหม่
ใช่ไหม
มึงจับผ้าม้าผมไว้สิไม้ไอ้สัตว์
ไม่ก็เหลือแต่เหลือแต่ป้ากับม้า <laughs> คนเลย
ก็จับจะไอ้นั่นไว้ไงพี่เอ๋ระวังขาด้วยพี่เอ๋
เนี่ย ต้นใหญ่หัวหักนะ
เล็กระวัง
แม่หนูไม่ถูกหัวหักนะ
เออมิรักต้นเดียว นี่เอาหันมาหาพี่เอ๋นี่
เสียงอะไรดัง
พี่เคนพี่เคน
มันชอบเอาได้มันนั่นเลยมันอยากนั่งหลัง
โอ้หนู คนคนน้อยอยู่ด้วย
ด่างด้วยในมิ้วนี่
ไอ้นั่นนั่นน่ะกวักเงิน
หนูหนูพี่นุหนูถ่ายดิ
โอ้ ปล่อยของเขาดำ
มองอยู่มองอยู่ไปนู้นไปนู้น
สมบูรณ์อย่างแรงนะอยู่ใกล้น้ำนะ
โอ้เนาะ
นี่ดีเรามาตอนหน้าฝนตกแล้วถ้าว่ามาหน้าเล้งหรือว่าอะไรเรา
เลี้ยงต้นไม่ออกเหี้ยไหน
ไม่ไม่เจอ
มันไม่งามเจออะไรแต่ใบไม่งามแบบนี้
ไม่งาม
เออ
ใบมันจะเหมือนหนอนกินนะ
นั่นน่ะดูอันดิเปียก
นั่นไหนเดินลงตรงลำธารนี่นะอาบน้ำ
ไอ้ยาดู
หลับกล้องหลับกล้องหน้าให้ดูพวกเสีย
กลับไปมึงต้อง
ล้างรถให้ลุงจิม
<laughs>
ว่ามันลุงจิมไม่อยากให้รถแกมาวะ
ไอ้รุ่น
ไม่ค่อยได้มาเลยนี่ไม่รู้พามาขึ้นตรงนี้ถามลูก
ได้ถึงไปตรงจอดเนี่ยเอากลับมาแล้วนะ
เอารถเอารถมาแกง
ไม่ได้มาแกงกู
ไม่ได้นี่ แต่ว่าต้องมีรถวิบาก รถเครื่อง รถขัด
หนุกไหมเริ่มเลย หนุกดีคือหมดเลย
ยังเลยค่ะ พ่อแม่นะคะต้องขอบคุณพ่อเหมือนกัน
มันยังจะมีอีกทางนึงนะแต่ที่แรกมันเป็นในทางจุดชมวิวอยู่แต่เราไม่ค่อยมามันมันถูกละ ทุกทีเรามาทางมัน ไอ้ตรงไอ้ทางนั้นเนี่ยมันไอ้ตรงไว้หน้า
ตรงลงไปตรงนั้นน่ะ
ดีถ้าไปขึ้นบนไอ้สวนควายนี่นะมองลงมาเป็นนั่นเลยหมดเลยเป็นเขา ทางชัน
ก็ลุงแพทย์มึงไม่รู้จักข้างเขาดำกูงงเรา แกว่าแกว่าแกรู้แต่ว่ามันหายากแกว่า
ถ้าถ้า นั่นนั่นแกแสดงว่าแกไม่ได้ขึ้นไปตั้งนานแล้ว
แกไม่เห็นเออแกไม่เห็น
แกตัดหญ้าเองด้วยบนสวนนั้นนะ
แกว่าแกไม่แกว่ามันหายากข้างเขาดำมันนะว่าที่ไหนมี แต่แกว่าเนี่ยไปเจอในสวนมาจริงเหรอวะเออแกว่าเนี่ยมีมา
ได้ให้แกสักต้นไหม
แล้วก็กูบอกแล้วก็บอกแม่บอกอยู่ว่าให้แบ่งให้ลุงแป๊ะสักต้น
ครับ แกไปไหนแก
ตรงริมทางนั้นเต็มหมด
แกไม่ใช่รู้จักแกอาจจะรู้จักชื่อแต่แกไม่รู้จักว่า
แกไม่รู้จักแสดงวะเออ
เออ
ต้นมันอยู่ยังไงแล้วแกก็ แกเป็นคนตัดหญ้าไอ้ตัดเองหญ้าน่ะแต่มาช่วงหลังนี่น่าเรียนตัดแล้วตั้งแต่ไปโค่นยางนู้นน่ะ ได้ปีนึงแกไม่ได้ขึ้นไปเลยน่าเรียนไปตัดไง แกอยู่แต่แปลงใหญ่นี่แปลงเล็กแกไม่ได้ขึ้น
ถามเราหน่อยลื่นมา ลื่นกันที่ผายมองว่ะ
นี่ทำได้
ชอบพวกนี้ชอบสบาย
อ้วนในโทรศัพท์สั่นทั้ง พอเข้ามาในยี่ห้อ แต่โทรศัพท์ตกมากระแทก ร่วนหมดเลย เออเอ้ยแม่มึงยกไปนู่นดิเสีย
เองเอง
ไม่นี่ถ้าแบบว่าไม่ออกกำลังกายนะ แล้วจับภาพตอนที่ว่าลื่นได้นะ เออพวกพาเลย
มาตัด
กี่โมงแล้ว